ยาอีเป็นยาที่ วัยรุ่นเนี่ย ที่เป็นเด็กแว้น ขี่มอเตอร์ไซค์แว้นๆเขาใช้กัน อย่างที่ 2 บุหรี่ เมื่อกี้ก็เห็นแวเมื่อกี้นะ แต่ สูบเข้าไปแล้ว เป็นอะไรรู้ไหม คอดำปากก็เหม็นไม่น่าพูดด้วย ฟันดำ ขันนี่คือสูบกันทั้งหอประชุมเลยใช่ไหม ตอนนี้ รุ่นเยาวชนกำลังติดยาเสพติด หลายประเภทมาก มียาอีนเหล้าบุหรี่ ยาเม็ดยาบ้าและอย่างอื่น ที่ เป็นสารยาเสพติด มันทำให้ร่างกายไม่ดี